ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันเสาร์วันที่สี่เดือนที่ห้า ในหัวข้อเรื่อง มีชีวิตในพระเยซูคริสต์ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม โคโลสีบทที่สามข้อที่หนึ่งถึงสาม เพราะฉะนั้นเมื่อพระเจ้าทรงทำให้พวกท่านเป็นขึ้นมาด้วยกันกับพระคริสต์แล้ว ก็จงแสวงหาสิ่งที่อยู่เบื้องบน ในที่ซึ่งพระคริสต์สถิตอยู่ คือประทับอยู่เบื้องขวาของพระเจ้า จงเอาใจใส่สิ่งที่อยู่เบื้องบน ไม่ใช่สิ่งที่อยู่บนแผ่นดินโลก เพราะว่าท่านตายแล้ว และชีวิตของพวกท่านซ่อนไว้กับพระคริสต์ในพระเจ้า พี่น้องคะ ผมจำได้ว่าเคยอ่านหนังสือหลายเล่มเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งพูดถึงวิธีที่เราต้องตายทั้งเนื้อหนังก่อน จึงจะสามารถทำให้พระเจ้าพอพระทัยได้ สิ่งนี้ทำให้ผมสนใจในฐานะคริสเตียนหนุ่ม ที่ต้องการรับใช้พระเจ้าด้วยชีวิต จริงๆแล้ว ผมจะนอนบนเตียงและอธิษฐานว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์ต้องการตายต่อเนื้อหนังเสีย เพื่อข้าพระองค์จะสามารถทำให้พระองค์พอพระทัยได้ ผมอธิษฐานแบบนี้จนมาเจอโคโลสีบทที่สาม เมื่อมาถึงจุดนี้ ผมได้เรียนรู้ที่จะยอมรับพระคำของพระเจ้าง่ายๆเหมือนเด็ก ดังนั้น ผมอ่านสองข้อแรกที่บอกให้ผมแสดงความรักต่อสิ่งที่อยู่เบื้องบน ไม่ใช่ต่อสิ่งบนแผ่นดินโลก และผมก็พร้อมที่จะทำเช่นนั้น อย่างไรก็ตาม ผมไม่ได้คาดหวังว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปในข้อที่สาม ซึ่งบอกว่าเพราะว่าท่านตายแล้ว สิ่งนี้เปลี่ยนชีวิตของผม จากนั้นผมก็เจอกาลาเทียบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบสี่ ซึ่งกล่าวว่า ผู้ที่อยู่ฝ่ายพระเยซูคริสต์ได้ตรึงเนื้อหนังไว้ที่กางเขน พร้อมกับราคะและตัณหาแล้ว กาลาเทียบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบสี่ ผมเริ่มเดินอย่างสง่างามด้วยข้อมูลใหม่นี้ ผมไปหาเพื่อนแล้วพูดว่า เดาซิว่าผมเจออะไร เราไม่จำเป็นต้องตายต่อเนื้อหนังอีกต่อไป เพราะว่าเราตายไปแล้ว เนื้อหนังได้ถูกตรึงกางเขนแล้ว บัดนี้เรามีชีวิตใหม่ในพระเยซูคริสต์แล้ว ฮาเลลูยา แล้วโรมบทที่หกข้อที่สิบเอ็ดก็สรุปทั้งหมดไว้ ซึ่งกล่าวว่า ในทำนองเดียวกัน พวกท่านจงถือว่าท่านได้ตายต่อบาป และมีชีวิตสนิทกับพระเจ้า โดยพระเยซูคริสต์ เราตายต่อบาป แต่มีชีวิตกับพระเจ้า ซึ่งหมายความว่า คุณสามารถรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าได้อย่างชื่นชมยินดี และมั่นใจ คุณสามารถดำเนินชีวิตที่พอพระทัยพระองค์ได้ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เราอ่านถ้อยคำแห่งความเชื่อ ร่วมกันนะคะ ฉันนั่งอยู่กับพระคริสต์ในสถานที่แห่งการครอบครอง และฤทธิอำนาจ ฉันมีชีวิตอยู่ และมองเห็นจากเบื้องบน ด้วยการครอบครอง และปกครองในมิติแห่งชีวิต ผ่านทางพระเยซูคริสต์ ชีวิตของฉันเป็นการผจญภัยเหนือธรรมชาติ ทุกวันในขณะที่ฉันเดินในพระวิญญาณ และแสดงความรักต่อพระคริสต์ และความเป็นจริงของอาณาจักรแห่งพระสิรินิรันดร์ ของเราอย่างต่อเนื่อง ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้า ฮาเลลูยา อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า เราไม่จำเป็นต้องตายต่อเนื้อหนังอีกต่อไป เพราะว่าเราตายไปแล้ว เนื้อหนังได้ถูกตรึงกางเขนแล้ว และบัดนี้เรามีชีวิตใหม่ในพระเยซูคริสต์ค่ะ เป็นชีวิตที่สนิทกับพระเจ้า โดยผ่านทางพระเยซูคริสต์ เราตายต่อบาปแล้ว แต่มีชีวิตกับพระเจ้า นั่นหมายความว่า คุณสามารถรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าได้อย่างชื่นชมยินดี และมั่นใจค่ะ คุณสามารถดำเนินชีวิตที่พอพระทัยพระองค์ได้ ในตอนนี้เลยนะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์